ทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่าประเภทบัญชีซื้อขายแต่ละประเภทแตกต่างกันอย่างไร และประเภทบัญชีแบบไหนเหมาะกับคุณ วันนี้ Goo Invest Trade มีบัญชีมาแนะนำครับ ในวันนี้เราจะมาแนะนำบัญชีของ exness และ XM ครับ โดยเราจะแบ่งเป็น 2 ประเภทหลักๆนะครับ ได้แก่ บัญชีมาตรฐานและบัญชีมืออาชีพครับ บัญชีแต่ละประเภทจะมีเงื่อนไขในการเทรดต่างกันไป ในด้านค่าธรรมเนียม การเทรด การแจ้งเตือนระดับ Margin หรือ Leverage และอีกมากมาย โดยวันนี้เราจะเริ่มจากประเภทบัญชีของ exness นะครับ บัญชีมาตรฐานเป็นบัญชีที่เหมาะสมสำหรับเทรดเดอร์ทุกคน เนื่องจากใช้งานง่ายและมีเงื่อนไขในการเทรดที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ไม่มีค่าธรรมเนียม แจ้งเตือนระดับ Margin ที่ 60% spread อยู่ที่ 0.3 pip ฝากเงินขั้นต่ำขึ้นอยู่กับระบบชำระเงิน เบื้องต้นขั้นต่ำสามารถฝากเงินได้ที่ 10 เหรียญครับ บัญชีมาตรฐานประกอบไปด้วยบัญชี Standard และบัญชี Standard Cent ครับ เป็นบัญชีพื้นฐานเหมาะสำหรับนักเทรดมือใหม่ เริ่มศึกษาการเทรด และบัญชีนี้เหมาะกับนักเทรดที่มีเงินลงทุนค่อนข้างน้อย สามารถเลือก leverage ที่เหมาะสมกับบัญชีของคุณได้ครับ โดยคุณสมบัติของบัญชี Standard และ Standard Cent นั้น ฝากเงินขั้นต่ำขึ้นอยู่กับระบบชำระเงินครับ ค่า spread เริ่มต้นอยู่ที่ 0.3 ไม่มีค่าธรรมเนียมและไม่จำกัด leverage แต่สิ่งที่แตกต่างระหว่าง 2 บัญชีนี้ก็คือเครื่องมือทางการเงินครับ ทางด้านบัญชี Standard สามารถเทรดได้ทั้ง forex โลหะ Cryptocurrency พลังงาน หุ้นและดัชนีครับ แต่ในส่วนของ Standard Cent สามารถเทรดได้แค่ forex และโลหะ และนี่คือข้อแตกต่างระหว่างบัญชี Standard และ Standard Cent ครับ มาทางด้านบัญชีสำหรับมืออาชีพของ exness นะครับ บัญชีสำหรับมืออาชีพคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างจากประเภทบัญชีอื่นๆ เนื่องจากคุณสามารถเลือกเทรดด้วยบัญชี ซึ่งมีการดำเนินการคำสั่งซื้อขายทันทีครับ และบัญชีประเภทนี้ยังเหมาะสมสำหรับนักเทรดผู้มีประสบการณ์นั่นเองครับ บัญชีสำหรับมืออาชีพได้แก่บัญชี Pro และบัญชี Zero และบัญชี Low Spread ครับ ทั้ง 3 บัญชีนี้มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ เรามาดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับสำหรับคุณสมบัติและความแตกต่างระหว่างบัญชี Low Spread Zero และบัญชี Pro นะครับ เงินฝากขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 เหรียญครับ แล้วก็ค่า spread ของบัญชี Low และบัญชี Zero อยู่ที่ 0.0 ครับ ส่วนบัญชี Pro เริ่มต้นที่ 0.1 นะครับ ค่าธรรมเนียมบัญชี Low Spread อยู่ที่ 3.50 ดอลลาร์สำหรับแต่ละธุรกรรมต่อล็อตนะครับ ทางด้านบัญชี Zero ค่าธรรมเนียมเริ่มต้นที่ 0.2 ดอลลาร์สำหรับแต่ละธุรกรรมต่อล็อตนะครับ ส่วนบัญชี Pro ไม่มีค่าธรรมเนียมนั่นเองครับ และ leverage สูงสุดที่ 1 ต่อไม่จำกัด และสามารถเทรดได้ทุกเครื่องมือทางการเงินเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น forex โลหะ Cryptocurrency พลังงานหุ้นและดัชนีครับ มาทางด้านของ XM กันบ้างนะครับ มีประเภทบัญชีให้เราได้เลือกใช้ถึง 4 ประเภทบัญชีด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Micro Standard XM Ultra Low นะครับ แล้วก็บัญชีแชร์นะครับ โดยทางด้านของ XM นะครับ เราจะแนะนำไปทีละบัญชีเลยนะครับว่าเหมาะสมและดียังไงนะครับ มาเริ่มที่บัญชีแรกนะครับ บัญชี Micro นะครับ เป็นบัญชีที่มีสกุลเงินให้เลือกถึง 11 สกุลเงินนะครับ แล้วก็ขนาดของสัญญาอยู่ที่ 1 หลอตต่อ 1,000 นะครับ leverage อยู่ที่ 1 ต่อ 1,000 นั่นเองนะครับและค่า spread สำหรับสกุลเงินหลักทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 1 pip นั่นเองครับแล้วก็สำหรับบัญชีไมโครนะครับไม่มีค่าคอมมิชชั่นครับจำนวนคำสั่งซื้อที่เปิดรอดำเนินการสูงสุดต่อลูกค้า 1 ท่านนะครับอยู่ที่ 300 position นะครับปริมาณซื้อขายขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 11 หลอตครับจำนวนหลอตสูงสุด 1 คำสั่งนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละตัวของหุ้นนะครับและสามารถฝากเงินขั้นต่ำได้ที่ 5 เหรียญครับสำหรับบัญชีไมโครนะครับเหมาะสำหรับนักเทรดมือใหม่ที่เริ่มศึกษาการเทรดและลองหัดเทรดดูนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องฝากเงินเข้าไปในจำนวนที่มากๆ บัญชี Standard นะครับก็จะคล้ายกันกับบัญชีไมโครโดยที่ตัวสกุลเงินหลักมีให้เลือกถึง 11 สกุลเงินเลยทีเดียวครับขนาดของสัญญาครับ1หลอตต่อ 100,000 leverage อยู่ที่ 1 ต่อ 1,000 ครับป้องกัน balance ติดลบ spread สำหรับสกุลเงินทั้งหมดที่ 1 pip เช่นกันครับจำนวนคำสั่งเปิดและต่อดำเนินการสูงสุดต่อลูกค้า 1 ท่านนะครับอยู่ที่ 300 position ครับปริมาณการซื้อขายขั้นต่ำอยู่ที่ 0.01 หลอตจำนวนหลอตสูงสุดต่อ 1 คำสั่งนะครับอยู่ที่ 50 หลอตครับสามารถทำ hedging ได้ก็มี swap ฝากเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 5 เหรียญนั่นเองครับสำหรับบัญชี Standard นะครับก็ยังเหมาะกับมือใหม่อยู่นะครับแล้วก็ยังเหมาะกับนักเทรดที่เคยผ่านการเทรดมาแล้วบ้างแล้วก็ไม่ต้องลงทุนสูงนะครับมีงบน้อยก็สามารถใช้บัญชีนี้ได้นะครับต่อไปครับเป็นบัญชี Ultra Low นะครับบัญชี Ultra Low นะครับจะมีสกุลเงินหลักให้เราได้เลือกใช้อยู่ 7 สกุลเงินด้วยกันนั่นเองครับโดยที่บัญชี Ultra Low จะแบ่งเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะครับจะเป็น Standard Ultra แล้วก็ Micro Ultra นะครับโดยที่ขนาดของสัญญา Standard Ultra นะครับ1หลอตต่อ 100,000 นะครับขนาดของสัญญา Micro Ultra นะครับจะอยู่ที่ 1หลอตต่อ 1,000 นั่นเองครับ และ leverage สูงสุดอยู่ที่ 1 ต่อ 1,000 นะครับป้องกัน balance ติดลบ spread สำหรับคู่เงินสกุลเงินหลักอยู่ที่ 0.6 pip ไม่มีค่าคอมมิชชั่นครับคำสั่งซื้อที่เปิดรอดำเนินการสูงสุดต่อลูกค้า 1 ท่านนะครับอยู่ที่ 300 position นะครับสำหรับปริมาณการซื้อขายขั้นต่ำของบัญชี Standard Ultra นะครับอยู่ที่ 0.01 หลอตส่วนบัญชี Micro Ultra อยู่ที่ 0.1 หลอตนั่นเองครับจำนวนหลอตสูงสุดต่อ 1 คำสั่งนะครับในบัญชี Standard Ultra นะครับอยู่ที่ 50 หลอตส่วน Micro Ultra อยู่ที่ 100 หลอตนะครับสามารถทำ hedging ได้นะครับไม่มี swap และสามารถฝากเงินขั้นต่ำได้ที่ 5 เหรียญนั่นเองครับและมาถึงประเภทบัญชีสุดท้ายนะครับนั่นก็คือประเภทบัญชีของแชร์นั่นเองครับซึ่งเป็นบัญชีที่แตกต่างจากบัญชีอื่นๆทั้งหมดเลยนะครับโดยที่บัญชีแชร์นะครับตัวเลือกสกุลเงินหลักคือสกุลเงิน USD สกุลเงินเดียวครับขนาดของสัญญานะครับอยู่ที่ 1 หุ้น leverage ไม่มีนะครับป้องกัน balance ติดลบได้นะครับ spread สำหรับคู่เงินสกุลเงินหลักทั้งหมดตามตลาดที่อ้างอิงนะครับและสำหรับบัญชีประเภทนี้มีค่าคอมมิชชั่นนะครับจำนวนคำสั่งซื้อนะครับที่เปิดรอดำเนินการสูงสุดต่อลูกค้า 1 ท่านนะครับอยู่ที่ 50 position ครับปริมาณการซื้อขายขั้นต่ำอยู่ที่ 1 หลอตจำนวนหลอตสูงสุดต่อ 1 คำสั่งนะครับขึ้นอยู่กับหุ้นแต่ละตัวนะฮะไม่สามารถทำ hedging ได้นะครับไม่มี swap และฝากเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 เหรียญครับสำหรับบัญชีประเภทนี้อาจจะเหมาะสมสำหรับนักลงทุนที่ซื้อขายหุ้นนะครับอย่างเช่นหุ้น Facebook Starbucks Amazon ต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้บัญชีนี้ได้นะครับ และทั้งหมดนี้คือประเภทของบัญชี exness และ XM นะครับที่หลายๆท่านคงอาจจะหาคำตอบอยู่ว่าบัญชีประเภทไหนเหมาะท่านนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็ลองคำนวณต้นทุนที่มีกับสิ่งที่ต้องการเทรดนะครับ เพื่อความเหมาะสมกับสไตล์การเทรดดูว่าบัญชีไหนเหมาะกับคุณนะครับ หรือสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามที่ Goo Invest Trade ได้เลยนะครับ เราพร้อมที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำดีๆกับทุกท่านแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ Goo Invest Trade ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ